ได้อะไรกินวันนี้วันศุกร์
Jag sa att du håller på att tappa ur.
Nej. ได้เคบับ
อือหือ
ไก่
เคบับไก่เฟรนช์ฟราย
เพราะว่าผมไม่กินเคบับเนื้อ
ผมไม่กินเคบับเนื้อ
อือฮึ แล้วก็ได้ซอสด้วย
เหรอ
อือฮึ
โอ้โห
Men det ska så bara med på så bara
สบายดีสิ <laughs> หยุดโรงเรียนตั้งหลายวัน Vill du ha brus? Bara hämta.
Jag vill ha mjölk, jag vill ha.
Jag kan ta också ta mjölk. Jag kan spara läsk till film idag.
Ja.
Jag vill också ha med. Bara jag vill ha den nu.
กินเลยเหรอเล็ก ไม่ เรียกทุกคนกินเหรอ
Oh, you don't wait?
เรียกทุกคนกินด้วย
Mhm.
อือหือ เคบับไก่ของอเล็กไหนผักไม่เห็นมีเลยลูก
It's under here.
เหรอเออ
Det här är liksom typ,
กินให้หมดนะ
jag släker på det här.
กินให้หมด
Mm.
แอบกินของเขา
Fem.
เอาสิเปิดสิของตัวเองอ่ะ เองกับ พ่อกินอะไร
I'm gonna take moving back. อันนั้นของแมทธิว อันนี้ของแมทธิว
นะ พิซซ่าเหมือนเดิมหน้าเดิม
No! My kebab!
ๆอ้าวเล็ก <laughs> ยังไง
โอ้อันนี้ของพ่อมี
อืม
กุ้ง
Ska vi ta plats lite kan jag skära dem eller?
Can I try french fry with sauce?
เป็น ไง
Fantastic.
Vad vill du ha?
Yeah, and jag har vilken god sås.
Varför skär ni inte bara på restaurangen?
Jag glömde bort att säga till. Vad är det?
Pappa vågar inte. Pappa är lite shy.
Mm. Very shy.
ของป๊าป๊าหน้าแฮมกุ้ง ของแมทธิวหน้าแฮมสับปะรดชีสเหมือนกันชีสเหมือนกัน
Så.
อันนี้เป็น กะหล่ำดองอะจ้ะทุกคน
ทุกคนมากินเลย
ทุกคนมากินเลย
มา
ป๊าป๊าหิวเหรอ
Va? Papa start with this. In the middle first.
Jag spör är du sulten?
Yes.
Det är så äckligt att kolla på.
Vad?
Det där.
Pizza? Ah, Halloj Mac.
Det är fel alltså.
Mm.
แซ่บบ่
Mycket sallad du fick.
Mhm.
มิเก้
Ja.
Sallad du köper du må spisa upp.
Ja.
Hver gang du er det la den stå og kaste.
แม่กินไหม อืม
แม่ครับ ไม่ใช่อาหารของแม่
Tjena, hur mår du idag?
วันๆไม่รู้จะกินอะไรทุกคนจ๋า วันๆบ่ฮู้ว่าสิกินอีหยังบัดนี้ก็พอทำอาหารอยู่บ้านก็ หนุ่มๆก็เบื่ออีแม่ก็เบื่อเนาะจ้ะซื้อบ้างอะไรบ้างเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ถ้าพอมีเงินดอกหวะก็ซื้อกินแน่หยังประมาณนี้จ้ะ ทำบ่อยทำเยอะทำทุกวันก็ไม่ไหว
อือฮึ
Good. อร่อยมาก โอ้
อเล็กกินซอส
ตบมือให้อเล็กหน่อยอเล็กกินซอส
อืม
Den är för varm.
<laughs> วอมก็ไม่เป็นไรกินไปวอมวอมนั่นล่ะดี
Det måste kylas ner.
อืม
Va?
อืม
Hä? Såsen är inte varm.
โอ้น่ากินเนาะเป็นแผ่นบางนะจ๊ะ
Mm.
อันนี้เท่าไหร่นะป๊าป๊า kostar Hvor mye koster det 95 eller 80
85.
85
อืม
อันนี้ถาดนี้แผ่นบางเนาะจ๊ะ85 โครนเนาะ
แม่ทำอร่อยกว่า25
เหมือน อันไหนอะ
Du kan lage bedre. 25.
ไม่ไม่ไม่ แม่แบดเลย85หรือ95ป๊าป๊า
85.
85เดี๋ยวจะขึ้นเป็นเงินไทยให้ด้วยจ้ะ
But it's worth the price because it's very good pizza.
เหรอ
Yeah. You want some?
No, I don't think so. But anyway, maybe one. กินนมเหรอ
Mm.
โอ้ยทุกคนอยากจะบอกว่านมซื้อมา5กล่อง7 ลิตรครึ่ง กิน4วัน นะกิน5วันวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเมื่อวานนมหมด
อือฮึ
วันนี้ต้องซื้อนมอีก1กล่องเพิ่ม 7.5 ลิตรวะ Eller vad?
Yeah.
อ๋อ
7.5 ลิตร
Yeah.
Ja, för fem pakker.
Tillsammans.
Det är 1,5.
Ja.
1,5 แพ็ค Er ikke det?
Jag hörde 6 gånger 5 liter.
Jeg sier det ikke.
Jag hörde.
Jeg sier det ikke. Alle hører 7,5. Eller?
Papir.
Eller pappa? Eller Matthew?
Mm.
กินไปให้อร่อยนะทุกคน จ้าทุกคนวันนี้จะทำยำหมูยอปลาร้านะจ้านี่ปลาร้าของเรานะปลาร้าสำเร็จนะจ๊ะ ก็หมูยอที่เราลวกไว้แล้วโอ้พริกเยอะเลยวันนี้เพราะว่าจะใส่ปลาร้าหนุ่มๆไม่กินด้วยอาหารของหนุ่มๆมีแล้วนะจ้าทุกคนจ้า ก็มีหมูยอ มีมะนาวมีพริกที่ตามอันนี้เป็นผักนานาชนิดเลยใส่รวมกันเลยจ้ะมี มะเขือเทศ ขึ้นช่ายแล้วก็มีต้นหอมด้วยนะใส่ผักเยอะมากเลยวันนี้ มีน้ำตาลแล้วก็มีผงชูรสน้ำปลาปลาร้า หอมเค้กนะจ๊ะนั่นแหละโอเค เรามาปรุงรสกันเลยจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไปอยากกินอะไรอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ อีแม่ น้ำตาลสัก1 ช้อนชาครึ่งแล้วกันอุ้ย ผงชูรส นิดหน่อยจ้า มะนาว อีแม่ก็หากินของที่แช่ในตู้เย็นดอกจ้าในตู้แข็งหมายถึงว่าในตู้แข็งจ้ะ หากินของแช่ในตู้แข็งเอา น้ำปลานิดหน่อย ปลาร้าอีกหน่อย <laughs> นัวนัว หอมแขกหอมแดงหอมแขกอะไรก็ได้หอมหัวใหญ่ก็ได้ ใส่ทุกอย่างที่เป็นเรานี่ แค่นี้ก็เลิศแล้วนะคะ ใส่ผักลงไป จริงๆตั้งใจจะใส่หมดนะผักเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะเยอะไปอีก ไว้เกรมก็ได้นะ สุดยอดเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โหยำหมูยอปลาร้าจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้าง่ายไหม